จ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ ท่านจันทิพย์แสงสุขโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับ องค์พระสัตบุรุษ สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ วันนี้อาการทางจิตของท่าน เป็นอย่างไรบ้างคะ อนุโมทนาเข้าในสมาธิก่อนนะ
น้อมกราบคณะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ การทำของเจ้ารอบเช้านี้ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ ช่วงนัก อาจารย์ ข้าพเจ้าก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมดับองค์นิวรณ์ห้า ก็จะมีอาการของการฉันทานิวรณ์เป็นเรื่องราวที่เขาผุดขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็รู้ชัดตรงนั้นข้าพเจ้าก็ สำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์อาการที่เขาผุดขึ้นมาก็ค่อยๆเบาลงเจ้าค่ะ ก็ได้สงบลงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เมื่อสงบลงข้าพเจ้าก็ยังสำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ข้าพเจ้าเกิดอาการของวิตกวิจารเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็จะทำให้ข้าพเจ้ามีสมาธิเคลื่อนค่ะแต่ข้าพเจ้าก็ มีสัมปชัญญะไม่มีความเพลินตรงนั้นข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์ องค์วิตกวิจารก็ได้สงบลงเจ้าค่ะสภาวะนั้น ที่สงบลงแล้วภาวะนั้นกายก็มีความโล่งโปร่งเบาขึ้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ข้าพเจ้าเกิดองค์ปิติมารเข้าสิงกายพรหมค่ะเป็นองค์มารผู้มีบาปองค์มันโดนจิตโดนใจให้ข้าพเจ้ามีอาการลมจุก ลมเป็นลมมาจุกๆอย่างนี้ค่ะอยู่อย่างนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้แยแสไม่ได้ไปสนใจ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะ ทำให้ปิติมารเข้าสิงกายพรหมก็อ่อนแรงลงปิติก็ได้สิ้นไปณขณะจิตนั้นทำให้ข้าพเจ้าก็เกิดสุขที่นามกาย ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขละทุกข์ละสุขตรงนั้นธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ข้าพเจ้าเข้าสู่นิโรธในยะที่หนึ่ง เข้าสู่นิโรธในยะที่หนึ่งงามในเบื้องต้น อยู่อุเบกขาปาโมทย์ข้าพเจ้ากำหนดจากพระองค์ขึ้นธรรมหกขั้นตอน ขึ้นธรรมหกขั้นตอนเสร็จแล้วจากนั้นข้าพเจ้าสำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ข้าพเจ้าเข้าสู่นิโรธในยะที่สองงามในท่ามกลาง อยู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์ข้าพเจ้าก็เกิดสุขจากวิเวกสุขจากสมาธิ เพราะวิตกวิจารสงบลงปิติได้สิ้นไป เกิดความสงบในภายในข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปกำหนดชื่อพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญา กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพานิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตร กำหนดชื่อพระสูตรอังคิกสูตรจากนั้นข้าพเจ้าสำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะจนอินทรีย์เข้าสำรวมอีกรอบข้าพเจ้าก็เข้าไปกำหนดชื่อพระสูตร สมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนดชื่อพระสูตรจุลสูตรยัตสูตรกำหนดสมาธิ สูตรที่สามเจโตสมาถะเจโตสมาธิ กำหนดชื่อทัศนสมาบัติกำหนดชื่ออัตตาสอง กำหนดชื่อยถาภูตญาณกำหนดชื่อยถาภูตญาณทัศนะ จากนั้นข้าพเจ้าหยุดชักกำลังสำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ต่อเนื่อง มีอินทรีย์สำรวมแล้วข้าพเจ้าก็เข้าไปกำหนดรายละเอียดของชั้นอนิยชา ว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลมในวิโมกข์ข้อที่หนึ่งถึงวิโมกข์ข้อที่เจ็ด ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่แปด หยุดข้ามกระโดดสลับ เสร็จจากขั้นตอนของพระองค์แล้วข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไป อินทรีย์เข้าสำรวมอีกรอบข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปกำหนดชื่อพระสูตรธาตุวิภังคสูตรการปล่อยวางธาตุ กำหนดชื่ออัตตาสามกำหนดชื่อพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ กำหนดชื่อพระสูตรอนิยชาสปายสูตร กำหนดชื่อพระสูตรกรรมภูสูตรที่สองกำหนดเสร็จข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์สะสมอุเบกขาสภาวะนั้นข้าพเจ้าก็เกิดสุขเวทนาเกิดทุกขเวทนาทุกขเวทนาของรอบนี้ข้าพเจ้าก็ทุกขเวทนาน้อยๆเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็สะสมอุเบกขาแล้วก็สะสมอินทรีย์อยู่ตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะสาธุเก่งมากค่ะ นะก็เป็นการสะสม อุเบกขา อุเบกขาอะไรเอ่ย
อุเบกขาสามโพชฌงค์เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ถูกต้อง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ในสภาวะที่ท่านอยู่ในสมาธิ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม นะคะเข้าสู่อุเบกขาปาโมกข์เข้าสู่อุเบกขาสัมโพชฌงค์ เข้าสู่สภาวะที่ท่านอนุโลมปฏิโลมอยู่อย่างเงี้ยนะคะใน วิโมกข์7สมาธิ8ระดับด้วยนะคะแล้วก็เข้าสู่การที่ท่าน กำหนดชื่อพระสูตร องค์พระสูตรทั้งหมด ข้างในท่านข้างในทรงอุเบกขา สภาวะข้างในที่ท่านทรงอุเบกขาได้เนี่ยลมเป็นอย่างไร
ลมข้าพเจ้าได้สังเกตอยู่ที่ตรงปลายจมูกท่านอาจารย์เขาแผ่วเบาแล้วก็ละเอียดลงอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ สภาวะนั้นเป็นอย่างนั้นนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ลมแผ่วเบาแล้วก็ ละเอียดลง นะคะแต่ที่ปลายจมูก
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นคืออะไรนั่นคือท่านทรงฌานอยู่ถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ทรงฌาน เมื่อท่านทรงฌานอยู่ นะคะทรงฌานอยู่เป็นสภาวะธรรมที่ วางคือเวลาที่เราเข้าอุเบกขาได้ นะคะเราเข้าอุเบกขาได้เข้าอุเบกขาได้นะคะแล้วเราก็วางอุเบกขาไม่ยึดไม่ติดในอุเบกขา เมื่อไหร่ที่ท่านวางอุเบกขาได้เมื่อไหร่ วางอุเบกขาได้ อุเบกขามาจากไหนล่ะ มาจากสุขถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
มาจากทุกข์ถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
มาจากอทุกขมสุขถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
มาจากสภาวะที่เกิดมโนสัมผัสในจิตของท่าน มโนสัมผัสองค์เนี้ยนะคะจะเกิดตอนที่ท่านเกิดมโนสัมผัสข้างในคืออะไรคือมโนสัมผัสคือจิตท่านจะต้องไปสัมผัสปุ๊บไม่ยึดไม่ติดแล้วก็วาง รู้ชัดทราบชัดในขณะนั้นแล้วก็วางนะคะวางเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะวางในสุขในทุกข์ในอทุกขมสุขเราจะเข้าสู่อุเบกขา อุเบกขาเมื่อไหร่ที่เราวางอุเบกขาได้ นั่นคืออวิชชาดับ อุเบกขาองค์นี้จะทำให้จะเดินทางเข้าสู่อุเบกขาอันบริสุทธิ์และอุเบกขาอันบริสุทธิ์ก็จะทำให้ สติบริสุทธิ์สติบริสุทธิ์องค์นี้จะเข้าสู่ลมอาสาสะปัสสาสะ อวิชชาก็จะไปดับตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราวางอุเบกขาได้ก็จะเป็นองค์ที่จะนำพาเราไปสู่อวิชชาดับ สภาวะที่ท่านกล่าวมา ลมแตะที่ปลายจมูกเนี่ยเบาๆเบาๆเนี่ยสภาวะแตะที่ปลายจมูกนั่นคืออะไรทรงฌาน นะคะทรงฌาน ทรงฌานได้แล้วก็อยู่อุเบกขานะคะแล้วก็วางเฉยในอุเบกขา เป็นสภาวะที่ไม่ยึดไม่ติดท่านเป็นแบบนี้ไหม
ข้าพเจ้าสภาวะนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้ไปยึดไปติดท่านอาจารย์แค่เพียงแต่ทราบว่าขณะนั้นลมเขาแบบแผ่วเบาอ่ะท่านอาจารย์เหมือนจะไม่มีลมออกมาอย่างนั้นที่ตรงปลายจมูกท่านอาจารย์จะเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เก่งมากนั่นคือท่านรู้ชัด รู้ชัดและสามารถบังคับจิตด้วยจิตได้ ทำไมรู้ชัดล่ะ เพราะท่านทรงฌานอยู่ ทำไมรู้ชัดล่ะท่านเพ่งพินิจสารอยู่ ทำไมรู้ชัดล่ะฉลาดในฐานะการเดินมรรคเป็นสภาวะธรรมที่ท่านรู้ชัด ทรงอุเบกขาแล้วก็วางอุเบกขา นะคะเกิดความสงบ เพราะในอุเบกขาคือเฉยๆเข้าสู่ความไม่มี ข้างในท่านจึงเกิดความสงบระงับปานี่เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสน ไม่ทุรนทุราย ลมที่แผ่วๆที่ท่านกล่าวมีการปรุงแต่งไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าไม่ได้ปรุงแต่งเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ รู้ชัดว่าเป็นสภาวะเป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุเก่งมาก เมื่อข้างในเขาไม่มีการปรุงแต่งนั่นคือสภาวะนั้น ท่านปราศจากราคะโทสะโมหะถูกต้องไหม
จะไม่มีตรงนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะปราศจากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุสาธุสภาวะที่เราปราศจากราคะโทสะโมหะ ทุกองค์ธรรมที่ท่านบริกรรมทุกองค์ธรรมที่ท่านกำหนดสมาธิ นะคะแล้วก็เพ่งพินิจสามในการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมของท่าน องค์ธรรมของพระองค์ก็จะรวมลงไปในไตรลักษณ์รวมลงไปในการที่ท่านกำหนดสมาธิ เพ่งเข้าไป ในการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ตรงนี้ จิตท่านสามารถบังคับจิตด้วยจิตได้ปราศจากกิเลสปราศจากราคะโทสะโมหะณขณะจิตนั้นเมื่อเราปราศจากราคะโทสะโมหะ องค์จุกๆท่านไปไหนวันนี้พูดถึงหรือยังองค์จุกๆหายไปไหนแล้ว
เขาเหมือนน้อยลงแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ จะสงบลงแล้วค่ะท่านอาจารย์ใกล้สงบลงแล้วเจ้าค่ะ
ดับไปสงบไปเหลืออีกแค่ 30% แค่นั้นเอง แผ่วๆ 25-30% เหลือแผ่วๆแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ ต้องทำยังไงเอ่ย ทั้งวันวันนี้ทั้งวัน
ต้องเดินจะเดินด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมให้เข้มข้นมากมากขึ้นมากขึ้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะไม่ต้องทำงานอะไรทุกอย่างค่ะปล่อยวางค่ะเจ้าค่ะ
นั่นคือหลังชนฝาถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องค่ะรู้เจ้าค่ะ
สัตว์ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยจะเป็นวันที่กำหนดสมาธินะ องค์กิเลสมา เขาจะมากันทั้งระบบ มาอย่างเยอะเลยมาทั้งระบบแต่ท่านไม่ต้องไปกลัวเพราะอะไร เพราะท่านอยู่ในสภาวะที่ท่านทรงอุเบกขาอยู่ในอุเบกขาและสามารถ บังคับจิตด้วยจิตได้ เมื่อท่านบังคับจิตด้วยจิตได้ณขนาดนี้ ท่านมีอยู่ 70% เขามาเยอะขนาดไหนเขาจะมีแค่30ท่านหลังชนฝา ต่อสู้กันเลยเมื่อท่านกำหนดสมาธิเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมทุกอย่างจะรวมลงไปในโพธิปัจจยธรรม37ของพระองค์ทุกอย่างจะรวมลงไปในไตรลักษณ์ในโพชฌงค์7ในองค์สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5นะคะโพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8องค์ไตรลักษณ์จะรวมลงไปในอนิจจังทุกขังอนัตตาในตังมะมะเมโสมัสมินะเมโสอัตตา เพราะฉะนั้นสภาวะตรงเนี้ย ท่านจะไม่ถูกครอบงำจากกิเลสมาร จะไม่ถูกครอบงำจากกิเลสมารเพราะมารจะตาบอดและท่านจะต้องทรงอุเบกขา กำหนดสมาธิเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมกำหนดสมาธิเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมทรงอุเบกขาแล้ววางอุเบกขา เมื่อท่านได้เสพอุเบกขา ทรงอุเบกขาได้เสพอุเบกขาแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางอุเบกขาตรงเนี้ย เมื่อท่านปล่อยวางสัญญาทั้งหมด สัญญาที่เป็นสัญญาฝั่งอกุศลเขาก็จะไม่เกิดขึ้นสัญญาที่เคยเป็นสัญญาที่เป็นที่เก็บของอวิชชาเนี่ยก็จะไม่เกิด แต่สัจจะสัญญาอันละเอียดพุทธองค์และสัญญาที่เป็นองค์ปัญญาองค์ปัญญาจะเกิดขึ้นกับท่านทำไมเกิดล่ะ เพราะท่านผู้เดินมรรคท่านเนี้ยวางอุเบกขาได้ เมื่อเราวางอุเบกขาได้ท่านจะเข้าสู่ความไม่มี เข้าสู่สมาธิเข้าสู่สมาธิเข้าสู่วิมุตติ นะคะเข้าสู่สามองค์ธรรมนี้ ในองค์สมาธิในองค์สมาบัติในองค์วิมุตติ นะคะเพราะฉะนั้นอุเบกขาองค์เนี้ยองค์วิเวกองค์เนี้ยที่จะนำพาท่านเข้าสู่ อวิชชาดับ เพราะอะไรเพราะท่านไม่ยึดไม่ติดในอะไรทั้งหมดเลย การที่เราเดินมาถึงตรงนี้ได้นั่นคืออะไร ในระหว่างวันท่านจะต้องปล่อยวางธาตุทั้งหมดเลย เพราะท่านผ่านมาหมดแล้วในการปล่อยวางกำหนดสมาธินะ ปล่อยวางธาตุทั้งหมด เป็นองค์ธรรมที่ท่านผ่านมาแล้วในการปล่อยวางธาตุในการดับผัสสะความหน่วงนึกใจ18สงบเนี่ย นะคะบรรลุอัตตาสามเนี่ยท่านก็ผ่านมาแล้วเข้าอุโบสถ9ท่านก็เข้ามาแล้ว นะคะอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะดับ ปับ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 ให้เป็นอัตโนมัติเลยดับข้างในดับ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 ให้เป็นอัตโนมัติด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมท่านผ่านมาหมดแล้ว นะคะอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะท่านก็ผ่านมาแล้วเข้าสู่อเนชสมาบัติคือทุกองค์ธรรมท่านผ่านมาแล้วด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่ผุดขึ้นมาอะไรที่ผัสสะในตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ในอายตนะ ทั้งหมดดับให้หมด อะไรที่เขาผัสสะที่เขาเกิดขึ้นผุดขึ้นมาดับให้หมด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  นะคะ จิตท่านจะต้องอยู่ที่ปลายจมูก เมื่อท่านสามารถวางจิตที่ปลายจมูกได้ตรงเนี้ย ตรงนั้นแหละอุเบกขา เขาจะทรงอุเบกขาเป็นอุเบกขาในระดับของโลกุตตรธรรมองค์เนี้ย นะคะในสภาวะของโลกุตตรธรรม เมื่อท่านอยู่กับธรรมชาติของพระองค์ที่ทรงอุเบกขาแล้ววางอุเบกขาได้เข้าสู่ธรรมชาติ เข้าสู่ธรรมชาติของพระองค์ ที่จะเข้าสู่สภาวะของอวิชชาดับ ตรงนี้เราจะต้องไม่มีความเพลิดเพลิน ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุข สุขดับไปเขาจะเป็นทุกข์ ทุกข์ดับไปเขาจะเป็นอทุกขมสุขเขาจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว เพราะข้างในคือมโนสัมผัสที่ท่านทรงอุเบกขาแล้วได้สัมผัส เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่จะอยู่ในระบบของพระองค์ ท่านจะต้องอยู่ในระบบของพระองค์ องค์นันทิ จะเกิดขึ้น ท่านจะเกิดความเพลิดเพลินเกิดองค์นันทิขึ้นแต่ท่านจะมีองค์ปัญญามีองค์สัมปชัญญะ มี สภาวะที่ท่านทรงอุเบกขาวางอุเบกขาทรงฌาน ไม่ว่าจะเกิดความเพลินเกิดนันทิท่านจะต้องวาง และวางได้เมื่อท่านเกิดความเพลินเกิดนันทิวางองค์เนี้ยนะคะเป็นการทรงอุเบกขาเสพอุเบกขาโดยอัตโนมัตินะแล้วก็วางอุเบกขา เมื่อเราวางได้นั่นคืออะไรไม่ยึดไม่ติด เมื่อท่านไม่ยึดไม่ติด ท่านจะไม่มีความเพลิดเพลินในสภาวะนั้น นั่นคือ ไม่มีนันทิเข้ามาซ่องเสพ ไม่มีนันทิเข้ามาซ่องเสพตามที่พระองค์ตรัสว่าละนันทิจิตหลุดพ้น เพราะท่านจะต้องเดินมรรคตามขั้นตอนถึงจะละนันทิได้ นะคะถึงจะละนันทิได้ ละนันทิได้อย่างไรล่ะ การที่เราจะละนันทิ ถ้าท่านไม่มีองค์สติปัฏฐานสี่ เป็นมรรควิถีสี่องค์ธรรมเนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะละนันทิได้ เพราะฉะนั้นองค์นันทิที่เขาจะเข้ามาซ่องเสพท่านเนี่ยเมื่อท่านเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ ตรงนั้นองค์สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นแล้ว นะคะองค์สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นแล้วแล้วท่านปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นการละนันทิ เป็นการละนันทิเพราะสัมปชัญญะจะเกิดปัญญาก็จะเกิด สติปัฏฐานก็จะเกิด และการที่ท่านจะบังคับจิตด้วยจิตก็จะเกิดขึ้น เป็นการที่ท่านรู้เท่าทันอารมณ์จิต ไม่ว่าจะเป็นสุข เป็นทุกข์ เป็นอทุกขมสุขหรือเป็นอุเบกขาท่านก็ต้องละออกไปละออกไปละออกไปจะถูกท่านผู้เดินมรรคท่านเนี่ยละออกไปเพราะรู้เท่าทันอารมณ์จิตแล้ว จิตก็จะค่อยๆหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้นเพราะถูกละออก นะคะจะหลุดตามจะหลุดเป็นลำดับลำดับ เมื่อเราเดินมรรคถูกต้องเมื่อท่านเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเป็นการที่ท่านรู้เท่าทันอารมณ์จิตเพราะท่านฝึกมาชำนาญแล้ว ในขั้นตอน นะคะในขั้นตอน ตรงนี้ถามอะไรไหม
อันนี้ข้าเจ้าฟังแล้วพอเข้าใจอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ สาธุค่ะเพราะฉะนั้นในระหว่าง เขาจะมีนันที่เข้ามาซ่องเสพก็ต้องมานะคะมารมาไหมมา แต่ท่านอย่าลืม ว่าเขามา และเขาจะมีกำลังอ่อนกว่าท่านเขามาเขาก็จ้องเมื่อไหร่ว่าท่านจะอ่อนกำลัง สภาวะที่ท่านอ่อนกำลังเสี้ยววินาที คือโอกาสในที่แคบ ถ้าท่านปล่อยโอกาสในที่แคบแค่เสี้ยววินาทีเนี้ย องค์ของมาร จะมาโดนจิตโดนใจมารผู้มีบาปมารก็จะเข้ามาโดนจิตโดนใจและมารก็จะสิงกายภูมิท่าน ก็จะทำให้สมาธิท่านเคลื่อน ท่านก็จะไหลไปตามเขาแค่เสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นวันเนี้ย หลังชนฝา หลังชนฝาสภาวะที่วิญญาณเคลื่อนจัดการเลยเขาเคลื่อนไหมเคลื่อน เพราะอะไรวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีก็มีท่านก็ไม่สนใจเกิดมีแล้วองค์นิวรณ์ห้าก็จะเกิด นะคะวิตกวิจารก็จะเกิดปิติก็จะเกิดวิญญาณท่านก็จะเคลื่อน แต่อยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่ท่านยังไหลตามวิญญาณที่เคลื่อนนี้อยู่ไหม นะคะอยู่ที่ท่านจะไหลตามไหมองค์วิญญาณที่เคลื่อน เพราะองค์รับสั่งให้ดับกามสัญญาซึ่งท่านก็ต้องดับอยู่ในการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเมื่อเราดับกามสัญญาดับด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมนั่นแสดงว่ากามสัญญาของท่านก็จะดับ วิญญาณที่เขาเคลื่อนไปเนี่ยเมื่อท่านดับกามสัญญาก็จะดับ เมื่อกามสัญญาดับตรงเนี้ยวิญญาณที่เคลื่อนไปเขาก็จะมาอยู่ที่ปลายจมูกท่านเหมือนเดิมด้วยความรวดเร็วเลยนะท่านนะ เมื่อเราดับกามสัญญาได้ดับด้วยความรวดเร็วองค์เนี้ย องค์นันทิที่จะเข้ามาซ่องเสกเขาก็จะไม่สามารถเข้ามาได้ กามพยาบาทเบียดเบียนนิวรณ์ห้าเนี้ยที่เขายังมีเนี่ยวันนี้เขาจะมาเต็มอัตราศึกเขาจะอ่อนกำลังอ่อนกำลังอ่อนกำลังเพราะอะไรเพราะท่านทรงอุเบกขาได้ทรงฌานได้ทรงอุเบกขาได้ทรงฌานได้ไม่ยึดไม่ติดปล่อยอุเบกขาเลย นะคะถ้าท่านไม่ปล่อยอวิชชาจะไม่เกิด นะคะถ้าเราไม่ปล่อยอวิชชาจะไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเราปล่อยอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ สัมปชัญญะ สติปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าเต็มกำลัง องค์ตรัสรู้ธรรมองค์โพชฌงค์จะเกิดขึ้นเอง เพราะอะไร ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ตรงนั้นท่านจะเกิดปิติแบบพระองค์ สงบระงับปานนี้เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเกิดความรู้สึกทั่วพร้อมตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาเพราะอะไร อุเบกขาปาโมทย์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วก็เดินทางเข้าสู่นิโรธในยะที่สาม นี่คือในระหว่างวันนะที่ท่านหลังชนฝานะ
เจ้าค่ะ
นะคะจะเป็นการที่เราบรรลุธรรมในทิฏฐิธรรม
เนาะ
ก็คือในปัจจุบัน เมื่อท่านเกิดองค์ปิติแบบพระองค์เนี่ยเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเกิดสุขเกิด สภาวะที่เป็นสุขแบบพระองค์เนี่ย จิตท่านที่จะไปต้องวิมุตติตรงเนี้ย ระหว่างที่ท่านเดินมรรคเนี่ยเขาจะเกิดองค์สมาบัติ เกิดองค์สมาบัติจิตท่านจะเดินทางเข้าสู่ความไม่มีเกิดองค์อุเบกขาปาโมทย์อุเบกขาสัมโพชฌงค์คือข้างในองค์ธรรมของพระองค์จะเกิด ส่งผลไปที่กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารท่านจะสงบระงับ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ยรอบที่ท่านเล่ามาเนี่ยเบาบางมากๆแล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะเพราะฉะนั้นสภาวะของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่เขาเบาบางลงบ้างๆเนี่ยนั่นเป็นเพราะสภาวะจิตที่ท่านตั้งมั่นแล้ว ไม่ยึดไม่ติดแล้ว นะคะเมื่อเราไม่ยึดไม่ติดกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร เบาลงเป็นลำดับลำดับ เมื่อท่านไม่ยึดไม่ติด นะคะในสภาวะกายของท่านดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ธาตุทั้งหลายของท่านก็จะเบาบางลงไปด้วยเพราะท่านผู้เดินมรรคไม่ยึดไม่ติดไม่เอาอะไรแล้วณสภาวะนั้น ท่านจะเกิดสภาวะตรงนี้ก็คือองค์อุเบกขา องค์อุเบกขาคือฐานกายท่านที่ตั้งมั่นคือความตั้งมั่นในภายในคือความตั้งมั่นแห่งเวทนาคือความตั้งมั่นแห่งจิตคือสภาวะที่เกิดข้างในท่านในภายใน กายกับจิตเป็นองค์เดียวกัน กายคือกายจิตคือจิต เมื่อกายวางเฉยเมื่อจิตวางเฉยสภาวะจะเกิดอุเบกขา อุเบกขาก็จะปล่อยอุเบกขาองค์นี้ก็จะบริสุทธิ์อุเบกขาที่บริสุทธิ์องค์นี้ก็จะนำพาท่านเข้าไปสู่ สติที่บริสุทธิ์ และอุเบกขาตรงนี้คือสภาวะที่จิตตั้งมั่นนั่นคือไม่มีสภาวะของอาการทั้งหมดเลย ไม่มีสภาวะของวิญญาณที่จะเคลื่อนไม่มีสภาวะของจิตที่ส่งออกไม่มีสภาวะ ปราศจากการปรุงแต่งทั้งระบบ นะคะเดินทางเข้าสู่ผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ เดินทางเข้าสู่สภาวะของกายที่ เดินทางเข้าสู่สภาวะธรรมที่จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นแบบพระองค์ เดินทางเข้าสู่สภาวะที่จะเกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เดินทางเข้าสู่การดับอวิชชานั่นแหละ นะคะอวิชชาดับตรงไหนล่ะ ดับตรงที่ จิตท่าน นะคะดับตรงที่ สติปัญญานามและรูปจะดับ เพราะอะไรเพราะจิตผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่จะเกิด เฉพาะจิตที่ตั้งมั่น จะเกิดเฉพาะสภาวะที่เกิดจากอวิชชาดับเท่านั้น ถ้าอวิชชาไม่ดับจะไม่เกิด จิตผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ นะคะท่านจะเข้าสู่พระสูตรของพระองค์ไม่ได้ถ้าองค์นี้ไม่เกิด จะเข้าสู่สภาวะธรรมของพระองค์ไม่ได้ ถ้า องค์นี้ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สาธุ ขออนุญาตตอบไลน์สักครู่หนึ่งนะท่านนะ
เจ้าค่ะไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะ เพราะฉะนั้นสภาวะที่ท่าน
น้องค่ะสาธุ
ทรง ทุกอย่างปล่อยอุเบกขาทรงทุกอย่างแล้วลมเราก็จะละเอียดละเอียดละเอียด แต่ที่ปลายจมูกเนี่ย นะคะแต่ที่ปลายจมูกเนี่ย ถามว่าตรงนั้นน่ะ ความมีตัวตนของท่านจะเบาบางลงไหม
เบาบางลงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ตรงนั้นจะไม่มีด้วยซ้ำ ยึดตัวตนตัวเองไม่มีเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ สภาวะจิตที่ตั้งมั่นตรงนี้ตรงเนี้ย ลมเขายังไม่ดับ ยังมีตัวตนยังมีตัวเราอยู่ ยังมีตัวเราอยู่ นะคะยังมีตัวตนอยู่แต่มีนิดหน่อย นะคะทีนี้เราจะปล่อยด้วยการที่เราไม่ยึดวิญญาณขันธ์ทั้งหมดที่เรามี เราจะไม่ยึดวิญญาณขันธ์ทั้งหมดที่เรามี เราจะยึดเราจะไม่ยึดเราจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการที่ท่านเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ตรงนี้ลมจะยังไม่ดับลมท่านจะปล่อยแผ่วแผ่วแผ่วจะเข้าสู่สภาวะลมดับ ตรงนี้ท่านยังมีการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ องค์สติปัฏฐานสี่องค์สติ สัมปชัญญะจะทำงานชัดเจนและบริบูรณ์มากตรงนี้นะ องค์โพชฌงค์เจ็ดยอดแห่งโพธิปัจจยธรรมจะทำงานบริบูรณ์มากตรงเนี้ย เพราะอะไรเพราะองค์สติปัฏฐานสี่จะทำงานเต็มกำลังอินทรีย์ห้าพละห้าเต็มรอบแห่งการเจริญ ผู้เดินมาท่านนั้นจะไม่มีตัณหาไม่มีความอยากเพราะอะไรเพราะท่านจะปล่อยทุกอย่างท่านไม่มีตัวตนท่านจะปล่อยอุเบกขาวางเฉยทุกอย่าง นะคะวางเฉยทุกอย่างอุเบกขาอันบริสุทธิ์ไม่เอาสติบริสุทธิ์ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยปล่อยทุกอย่าง สติบริสุทธิ์องค์เนี้ย จะขับเคลื่อนเข้าสู่สภาวะที่ ลมอาสาสะปัสสาสะของท่านที่เป็นปฏิปักษ์ ทำให้ดับ ท่านก็จะปล่อยทุกอย่างออกไปไม่ยึดไม่ติด นะคะจนกว่าจะเกิดผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ ลมท่านก็จะดับดับไปในไหนดับไปในสายปฏิจจสมุปบาท ดับเข้าไปในสภาวะที่ท่านเข้าสู่กามภูมิสู่ ได้ถูกต้อง เข้าสู่สัญญาเวทิตนิโรธได้ถูกต้อง นะคะเข้าสู่ สภาวะธรรมของพระองค์เข้าสู่พระสูตรของพระองค์ นะคะเมื่อท่านเข้าสู่พระสูตรของพระองค์นั่นคืออะไร อวิชชาก็จะดับ อวิชชาก็จะดับตรงนี้ท่านก็หลุดแล้วได้วิชาแล้วอวิชชาดับแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยท่าน ตรงนี้ถามอะไรไหมเอ่ย
น้องขอบฟัง ข้าพเจ้าก็ฟังท่านอาจารย์อธิบายก็ยังพอเข้าใจอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุสาธุ ท่านกำหนดสมาธินะ ในองค์ธรรมเมื่อวานที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตแทงเข้าไว้ให้ มีองค์ใดที่ ฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจที่จะถามข้าพเจ้าไหม
ข้าพเจ้า ท่านอาจารย์ก็ แทงในองค์ธรรมที่ว่า เกี่ยวกับเรื่อง ของเวทนาท่านอาจารย์ค่ะเวทนา ค่ะ แล้วก็เรื่อง ข้าพเจ้าก็มี ท่านอาจารย์อธิบายเรื่องธรรมก็มีที่ว่าปล่อยให้ปล่อยว่างตรงที่สุญญตะนิโมกข์ตรงนั้นหรือไงอะค่ะท่านอาจารย์
สาธุสาธุ ตรงใดที่ไม่เข้าใจเลย
เอาตรง เรื่องของเวทนาก็ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะน้องกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ท่านกำหนดสมาธิเนาะ
ค่ะ